ท่านผู้ชมทุกท่านด้วยวันนี้ผมร้อยเกมนี้อีกแล้วนะครับ ก็ วันนี้เกมก็มีกิจกรรมการ login 42 วัน เราก็ได้ฮีโร่ตามนี้ไปเลยเนาะ login ก็วันนี้เพิ่งเริ่มวันที่ 2 เนาะ ซึ่งสำหรับ ID ใหม่แล้วก็ตัวละครที่แจกถือว่าพอใช้ได้ แต่สำหรับเพื่อนเก่าเราก็มองเป็น <laughs> เขาเรียกว่าไง เราจะไม่ใช้คำที่รุนแรงเกินไปนะ เพราะมันอาจจะผิดกฎของอะไรต่างๆได้นะ เอาเป็นว่ามันก็ขยะแล้วกัน <laughs> โอเค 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 เรารู้ว่าในมุมมองเพื่อนเล่นเก่า ซึ่งเราสามารถที่จะ build up อะไรได้ทุกอย่างแล้ว พวกนี้ไม่มีประโยชน์แล้วเนาะ แต่ว่า กับผู้เล่นใหม่นี่ มันค่อนข้างดีเลยเนาะ ถือว่าวันแรกอาจจะแจกไม่ได้ดี
Embrace the
ขนาดนั้น แต่วันที่ 2ดอลลาร์เบ
All right, let's have some fun.
ลถือว่าพอใช้ได้ แล้วก็จะดีสุดก็คือวันที่ 13 เนาะ
Whether it's with claws or teeth,
ซึ่งนาเวียสามารถที่จะแบกผู้เล่นเก่าเอ้ยผู้เล่นใหม่ได้เลยในช่วงต้นเกมเนาะ
your fate remains the same.
เป็นตัวฟรีที่แจกมาแล้วใช้งานได้ดีตัวหนึ่งเลยเนาะ ก็ ถ้าในนี้ตัวฟรีตัวไหนเก่งสุดผมให้นาเวียนะ ในแง่ต้นเกมแล้วก็
Whether it's with claws or My faith will guard all who have suffered.
ลองมาก็เป็นอาร์โทพอดถาม ว่าทำไมอาร์โทพอดไม่ใช่ที่หนึ่งเพราะว่า ตัว sup แล้วก็นางหาง่ายกว่านาเวียด้วยนะในระดับหนึ่ง
Whether it's with claws or teeth,
คือการหาตัว damage build ฟรีๆมัน
your fate remains the same.
ยากจริงๆครับ มันแทบไม่มีอะไรแบบว่า ประสิทธิภาพเท่านาเวียเลยในแง่ของตัวต้นเกมเนาะ คือถ้าเราจะหาตัว build damage จริงๆ คือคุณต้องไปหาตัว หลอดเลยอะ ถ้าไม่ใช่นาเวียนะ
Teeth, your fate remains the same.
แล้วการไปหาตัวหลอดมันไม่ใช่อะไรที่แบบถูกสำหรับผู้เล่นใหม่ในช่วงต้นเกมเนาะ แต่เสียดายตรงที่มันเป็นวันที่ 13 นะ เพราะว่าบางทีวันที่ 13 14 เราอาจจะได้ตัวอย่างดาเลีย ไกอาเอสเลสอะไรมาแล้วก็ได้นะ แต่มันอยู่ทีม 2 ได้มันสามารถที่จะแบกเนื้อเรื่องหลักทีม 2 ได้
Whether it's with claws or teeth, your fate remains the same.
ก็ไม่เป็นไรเนาะ ก็ยังถือว่าเป็นตัวที่เก่งพอสมควร แค่อาจจะไม่ได้มีบิว มาโชว์ให้เห็นเยอะแล้วเนาะ ส่วนในวันที่ 15 ฮ่า ฮ่าทีมิส
Steel be my guide.
หลายคนที่เติมทีมิสไปก็ไม่เก่งเนาะ
Steel be my guide.
แบบว่าถึงได้มาอัพดาว 7 ดาว 8 ดาว หรือ 10 ดาวก็ เฉยๆนะทีมิส
Steel be my guide.
ข้ามไป ส่วนพวกตัวฟรี late game เก่งๆ เฮลิซ่าจะ เก่งสุดเนาะ
Those pests will freeze before they realize it.
ในแง่ late game แบบ end game เฮลิซ่า ดอลลี่
That's the ocean.
มา วินจริงๆพวกนี้คือ
I'll build a monument on the empire.
เก่งแต่ว่าเอมิลี่เนี้ย
Please,
มันใช้ ตอน late game เนาะ
do not leave me, my love.
เป็นตัวที่แบบว่าประสิทธิภาพสูงสุดจริงๆ คือตอน late game นะ ที่เหลือก็กลางๆ มีตัวใหม่อย่าง ช งเงดิงเอ
Inside the box.
อร์เจ้าหญิงสโนไวท์ก็อาจจะโอเคอยู่แต่สโนไว
Take a bite of the apple.
ท์นี่แปลกๆ
Take a bite of the apple.
ต้องรอดูบิวจริงๆในอนาคตเนาะ ส่วนแซลลี่ก็ไม่
Your time of reckoning has come.
ได้เก่งแล้วใน ยุคสมัยนี้นะ มันมีตัวมาแทนที่แล้วก็ rune เฉพาะมัน ถือว่า แพง กว่าที่จะต้องมานั่งทำเนาะ อาจจะมีด่านในอนาคตต้องใช้นะ แต่ก็ยังไงแล้วแต่
Greetings, blessed.
แล้วก็เรลิลีอามันก็
Greetings, blessed.
ใช้ได้ใช้ได้ ถือว่าใบผู้เล่นใหม่มันก็ <coughs> แจกหลากหลายดีเหมือนกันนะ <coughs> แจกเยอะนะเนี่ย ถ้าพูดถึงเกมอื่นๆนี่ก็แจกวันละตัวตัวตัวแบบว่า login ก็มารับกันได้หมดแล้ว แล้วส่วนไอ้ใบวันที่ 7 คืออะไร 74 21 28 35 แล้วก็ 42 จะเป็นใบเลือกตัวละครระดับหลอดเนาะ ตัวละครระดับหลอดคืออะไรก็เป็นตัวที่แบบว่าจริงๆมันควรจะหายากกว่าตัวฟรีแต่
Sweet dreams.
ไม่รู้ดิ ตัวฟรีดันหายากกว่านะก็ <laughs> เอาเลยทุกคนก็ ไม่รู้เลยอ่ะ ก็นะ ผมว่า ถ้าจะคิดจริงๆแล้ว ตัวหลอดที่จะใช้จริงๆ แนะนำว่า ขอโทษนะที่ผมแบบเงียบๆไป คือผมกำลังคิดอยู่ว่า เฮ้ย เราจะแนะนำผู้เล่นใหม่ยังไงดีนะ สำหรับใบ7วันครับ ตัวที่ดีที่สุดในนี้จะเอสโมเนาะ
I'll defend the court
ถามว่าทำไมเอ สโมดีสุดแต่
at all costs.
6ดาวมันอาจจะยังไม่เก่งนะ
I'll defend the court
อย่างที่ผมเคยพูดไปหลายคลิปเลยเอสโมมัน
at all costs.
ถ้าคุณได้ย้อนดูนะ มันเป็นตัวที่มี skill นี่ครับ กันตาย แล้วก็
Earth's might
เอาไปใช้โลกมาตะ
is unshakable.
ลงในเดินทัพดีเนาะเอสโม วิทอเรียก็จะ
I'm like the aurora lights dancing in the sky.
ลองลงมาแต่มันเป็น build late game เนาะ มันต้องใช้ rune เฉพาะสีแดง
Unpredictable,
ซึ่งโซ่ตัว ก็ยังเก่งมากๆ
mysterious, and deadly.
คือเก่งเลย late game นิกหญิงยังเอาไปลงพวก
Sweet dreams.
แฟนตาซีสวรรค์หรืออะไรได้อยู่ แต่ว่า มันไม่เก่งแล้วอ่ะ เพราะว่า
Sweet dreams.
speed ที่ต่ำ จริงๆก็มีสกรีนที่ทดแทน speed ได้อยู่นะ สกรีน
Sweet, sweet dreams.
ชุดว่ายน้ำก็ มันยังพอแทนได้อยู่เหมือนกัน speed 115ก็ยังเร็วอยู่แต่
Sweet dreams.
มันยังมีตัวที่ดีกว่ามาแทนที่เยอะแล้วเนาะ เป็นตัวที่น่าเสียดายเนาะ เป็นตัวที่ดีไซน์ดีอันดับต้นๆในเกมเลยเนาะ
Sweet dreams.
แต่ ความเก่งมัน limit มันเร็วไปหน่อย มาคาเรียก็เคยเก่งแต่
I will enjoy this to the fullest.
ไม่เก่งแล้ว มีเอสโมที่พอ
I'll defend the court
ใช้ได้แต่ก็มีลา อีกหน่อยลาจะมาแทนเอสโมนะ
at all costs.
แต่ตอนนี้ก็ยังคุ้มค่า แล้วเพราะว่ามันเป็นเผ่าดัชนีได้เผ่าดัชนีตอนนี้ก็
I'll defend the court at all costs.
มี build meta ของมันด้วยนะ โอเค สำหรับใบเลือดหลอดของทีมแสงอีตาแดงเหรอ คุ้มค่าสุด แบบว่าไม่
The true discipline is unbreakable.
ถ้าไม่ได้มองเอ็มเกนเอลวินก็ถือว่าดีนะ เอาจริงๆเอ ลวินถือว่าจับว่าดี
The true discipline is unbreakable.
คานันจะลองลงมาหรือ
My mechs will usher in the dawn of a new era.
จริงๆแลกคานันก็ได้นะเพราะว่าไปต่อ build late game โซ่ตัวเหมือนวิทเรียได้ จริงๆใบเนี้ยเลือก2ตัว เนี้ย
The true discipline.
สักตัวหนึ่งได้ หมดเลย
My mechs will usher in.
ทั้งคู่
The true discipline.
เพราะไม่ได้แบบเอามาหวัง damage เอามา sustain
My mechs will usher in the dawn.
The true discipline is unbreakable.
อันนี้ sustain เกาะ ส่วนฝั่งนี้ก็ sustain การ
My mechs will usher in the dawn of a new era.
heal เนาะก็ เลือกดู ส่วนมาเทสมากับ
I'm not done playing with my prey.
ลาฟิต นี่ไม่ค่อยดีเนาะ ขอไปถ้ามีเสียงรบกวนด้วยนะ แต่ ส่วนใบเลือดของกัดกร่อนผมเอาไว้ท้ายสุดนะ ของสะท้อน ลาเมียไปใช้ในเดินทัพทลายได้ เฮลิออดไม่ดีครับ ไม่แนะนำ อายุซาพอได้แต่ก็ไม่ได้ดี มาเดลี่นี่ไม่เห็นเลยตั้งแต่เกมเปิดนะ ก็ หายไปเลยเฮลิออดได้ คือใบเนี้ยลาเมียจะดีสุดนะ แต่ยังไม่ต้องเลิกนะ แนะนำว่าอย่าเพิ่งใช้ใบเนี้ย มัน บางทีอาจจะต้องรอตัวละคร buff หรืออะไรสักอย่างก่อน หรือไม่ก็ เราต้องใช้จริงๆค่อยกดนะ เพราะใบนี้มันสุ่มเสี่ยงมากๆในระดับตัวละคร ไอ้ที่ผมบอกว่าสุ่มเสี่ยงเพราะว่าความเก่งมันไม่ได้ชัดเจนจริงๆในใบเนี้ย แบบ จะบอกว่าแย่มันก็ไม่ได้แย่ทั้งหมด เพราะลาเมียมันก็ มีการลงด่านที่มันโหดมากๆของมันอยู่เหมือนกัน แต่เอาไปเล่น PVP ปกติ เรื่องปกติไม่เก่งนะ ใบสะท้อน ไอ้กางเขน ไม่ใบชบ ลาเคสิตไม่ดีนะ จริงๆนางทำได้แค่ล้าง แอดดินาต้องเล่นกางเขน5แล้วก็ต้องมีตัวเฉพาะสีแดงด้วย ถ้าอยากจะบิวให้มันสุด ซึ่งในแง่ของ value ตัวละครแล้ว speed 97 มันต่ำนะ มี skill ลดพลังโจมตีแต่นั่นแหละ ด้วยความที่ speed 97 มันเก่าไปแล้ว มันตกยุค แล้วก็ damage นางไม่ได้แรงด้วย เป็นสายเวทที่แบบว่า AOE คือถ้านาง damage สักประมาณ 8-900% อาจจะพอพิจารณาแล้ว buff speed สัก115เงี้ย อาจจะพอพิจารณาได้เล็กน้อย แต่ ตอนนี้มันไม่ไหวแล้ว มันตกยุคเกินไปหน่อย เป็นตัวที่น่าเสียดายมากๆตัวหนึ่ง เป็นตัวที่ดีไซน์สวยมากๆในเกม แล้วก็เป็นตัวที่แบบตกให้ผมมาเล่นเกมนี้ แต่ก็นะ ผมรับสภาพเป็นหลอดตัวแรกที่ผมเลือกด้วย <laughs> ผีเสื้อกลางคืน คานาอัน 1000% speed ถือว่าพอใช้ได้นะ 108 เป็นคลาสเป็นแท้งเนาะ ใครจะเชื่อว่าไม่นางเป็นแท้งจริงๆนางเป็นแท้งครับ แบบไอ้ที่หลายคนทุกคนคงคิดว่านางเป็น mage ไม่แต่จริงๆนางเป็นแท้ง มีเผ่าดัชนีที่พอเล่นได้แล้วก็ขุมนรกซึ่ง เป็นตัวที่แบบว่า sustain เลย มีก็ได้ไม่มีก็ได้แต่ว่าถ้าอยากใช้ก็พอใช้ได้นะ แต่อาจจะไม่ได้เก่งขนาดนั้นแล้วแต่ ถือว่ายังพอได้อยู่ ถือว่าดูดีกับแอดีนาแล้วกัน แล้วก็โดยเฉพาะก็พอ ถูไถแต่ไม่ได้ดีนะ ถ้าแนะนำจริงๆคืออโดมีครับอโดมีค่อนข้างที่จะจัดว่ายังเก่งอยู่แต่ว่า มันก็เก่าแล้วเนาะถือว่าเป็นหนึ่งในตัวที่ เก่ามากๆแล้วแต่ ถ้าเอามาใช้ก็ยังใช้ได้ใช้ได้ แล้วก็มีการ buff มาด้วยเนาะในซีซั่นก่อนๆถือว่าโอเคเลย มี skin ด้วยนะ ใครอยากได้ skin ตัวที่
Greed within their faith is gone, chasing greed within their hearts.
น่ารักมาก จริงๆเป็นหนึ่งในตัวละครที่น่ารัก มากๆเลย แต่ผมก็ไม่ได้สนใจมากมาย แสงอวยพร ไม่ต้องคิดครับเซเว เลน่าครับดีที่สุดแล้วก็ยังดีในยุคปัจจุบันด้วยนะเซเวเลน่ามีเผ่ามาด
No need to fight. The Holy Grail embraces everything.
เผ่าถงเทพ ซึ่ง build up damage ได้สุดๆเลยนะ บิลมาดี
My light will soothe your pain.
แล้วก็ มี skill อัพเอฟเฟกต์รักษา 50 เมื่อรักษาแล้วก็มีเอฟเฟกต์การพรศักดิ์สิทธิ์กัน damage นะ ถือว่าสุดยอดนะ มีเอฟเฟกต์กัน damage ซึ่งถือว่าเป็นตัว sup heal ตัวเดียวในเกมเลยมั้งที่เล่นได้แบบจริงๆจังๆ แล้วก็มีสกรีนด้วยนะ เป็นตัวที่ยังไม่ตกยุคแล้วก็ใช้งานดีแล้วรุ่นเฉพาะระดับสีเหลืองก็โอเคเลยสามารถตีทะลุโล่ขาวได้ จัดว่าเป็นตัวที่ เหมือนจะ ไม่ครบเครื่องแต่ก็ครบเครื่องอยู่เหมือนกันนะสำหรับเซเวน่าใครอยากหา
No need to fight. The Holy Grail embraces everything.
sup heal เก่งๆใน meta ปัจจุบัน เซเวน่าก็ยังเป็นตัวที่ตอบโจทย์เหมือนกันนะในการลง PVE
My light will soothe your pain.
อาจจะแบบไม่ได้ดูโดดเด่นในแง่ของการแบบว่าเป็นตัว แบบว่า PVP จ๋าๆเพราะว่ายุค นี้มัน
No need to fight. The Holy Grail embraces everything.
นางไม่ได้แบบ ทำ damage นางเป็นตัว support แล้วก็ยุคนี้แสงไม่ได้ครองอำนาจแล้วก็เลยทำให้ นางก็ไปได้แค่ PVE แต่เป็นตัวที่ดีในการเอาไปลงเดินทัพหรือด้านต่างๆนะ ส่วนคารา
Let's dance in the everlasting night.
อัน เอ้ยอารีนามันเลยจุด peak ไปแล้วครับ นางเคยเก่งนะ ถ้าแรกมาจริงๆคือซับบัน ID ใหม่ได้หมดเลยแต่ ไม่อยากจะแนะนำเพราะว่านาง
There's only darkness under my sight.
ไม่ใช่ ยุคของนางแล้วอะ นางเคยมีจุด peak ของนางอยู่แต่ตอนนี้มันผ่านไปแล้ว นิกเด็กก็
You want to know my secret?
เช่นกันนะครับ เคยเป็นเอสโมที่บ้าน แต่ว่าตอนนี้ก็ ไม่ได้อยู่ในจุดนั้นแล้ว ทาราเน็ตก็เคยเก่ง ถ้า speed นางสัก115น่าจะยัง meta อยู่แต่มันเหลือ103อะ เพราะการ stun 5 2รอบมันโหดมากๆ แต่ว่า speed ของนางคือ103คือมันต่ำกว่ายุคนี้ไปมากเกินไปทำให้ ไม่แนะนำนะ อันนี้จะมีเซเวน่าส่วนของกัดก่อน ดีทุกตัว แต่ ถ้าดีสุดก็แอทิกเนาะ
Moonlight's too bright.
แอทิกดีสุดรองลงมาก็ดูลาฮานนะ
I need to turn it off.
ที่ยังได้ใช้ใน meta ทารอนก็ลงมาอีก แต่ว่าจะมีตัวของ
Fate has never been fair to you and me.
แคทเธอรีนจริงๆ ถือว่านางก็ยังดีอยู่นะ ถ้าโดยเฉพาะสีเหลืองก็ได้ ไม่ต้องสีแดงสีเหลือง นางก็ยังดีแต่ที่ผมไม่ให้เลือกเป็นตัว
Fate has never been fair to you and me.
แรกๆเพราะ ว่า speed นาง drop นะ คือแล้วนางใช้แค่ PVE ใน แดนเฮคิเทาเลยก็ ไม่ได้ใช้เยอะแล้วคือนางสูญเสียคุณค่านิด
Victory is only natural.
แต่นางก็ยังเก่ง
Your cheers are too loud.
นะ เอาจริงๆ skill นางเก่ง ถ้า speed นางสัก110 115ก็คงยังเอากลับมาเล่นได้แต่ เนี่ยนางโดน ภัยพิบัติจาก
Taking fate knows no right or wrong.
speed นะ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้แหละ ไม่รู้จะพูดอะไรต่อ หรือถึงอยากให้เจาะลึกตัวอะไรก็พูดได้นะ แต่ผมจะทำหรือเปล่าก็อีกเรื่อง